เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องที่7 Gaming กับแบบที่มีชื่อว่า Stand Upright Reboot นะครับผมแม่ในที่สุดนะครับผมก็สามารถกลับมาทำคลิปได้แล้วนะครับ ก็ถามว่าผมหายไปไหนมานานไม่ลงคลิปนะครับ ผมก็จะบอกไว้เลยนะครับว่าผมป่วยนะครับ ซึ่งจะมีปัญหาตรงเสียงนะครับ เลยไม่สามารถพูด cast เกมได้ แล้วก็มีอ่อนเพลียอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอาการปัจจุบันตอนนี้ผมก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ ก็น่าจะสามารถกลับมาทำคลิปได้แล้ว ก็ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าเรื่องกันเนี่ย ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ทุกคนกันด้วยเลยนะครับ โอเคครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการฟาร์ม Charged Arrow ยังไงให้ได้เยอะๆนะครับ ก็สำหรับใครไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู Charged Arrow ในคลังของผมเลยนะ นี่นะครับผมก็จะเป็น Charged Arrow ของผมทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆเนี่ยผมมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าผมเอาไปสุ่มเล่นหมดแล้วนะครับ แล้วมันก็ได้แต่เกลือด้วยนะครับนะ ก็สำหรับใครไม่รู้จัก Charged Arrow นะครับ ก็จะเป็นธนูเรืองแสงนะครับที่เราต้องมีเลเวล 30 นะครับถึงจะใช้มันได้นะ ซึ่งวิธีการฟาร์ม Charged Arrow นะครับก็จะเป็นการลงดันนั่นเองนะครับ ก็การลงดันในครั้งนี้นะครับทุกคนก็ต้องมีเลเวล 80 ขึ้นไปนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีเลเวลที่ต่ำกว่า 80 เนี่ยคุณก็จะไม่สามารถลงดันได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ตำแหน่งดันนะครับจะอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปอีกทีนะ ก็ผมจะมาบอก stand ที่ผมแนะนำสำหรับการลงดันครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือ Aerosmith นั่นเองนะครับ ถามว่าพี่ Aerosmith มาทุกงานเลยเหรอครับ ผมขอบอกเลยนะครับว่าใช่ หรือเอาจริงๆเราก็สามารถใช้ stand ตัวอะไรก็ได้นะครับที่โหดๆนะครับ อย่างเช่นทัชไอโฟนนะครับ มันก็จะมี skill สไลด์หนอนนะครับ เราก็สามารถสไลด์หลบพวกมอนได้เลยนะครับนะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างนะครับที่ผมบอกเลยว่าผมโคตรแนะนำเลยนะครับ นั่นก็คือหน้ากากศิลานั่นเองนะครับ โดยถ้าเกิดเราใช้นะครับ มันจะเปลี่ยนให้เรากลายเป็นแวมไพร์นะครับ แล้วผมบอกเลยว่า skill แต่ละอย่างของไอ้แวมไพร์เนี่ยคือมันมีประโยชน์มากเลยนะครับ ผมก็จะมารีวิว skill ให้ดูนะครับ ก็กด C นะครับจะเป็นการดูดเลือดนะครับ ซึ่งเราจะได้เลือดนะครับ แล้วก็สามารถสร้าง damage ให้กับศัตรูได้ด้วยนะครับ skill ที่2นะครับก็จะเป็น skill V นะครับจะเป็นการยิงเลเซอร์ออกมาจากตานะครับ ผมบอกเลยว่า skill นี้แม่งโคตรแรงครับ เนี่ยตายแล้วนะครับนะ โอเคนะครับก็ skill ของแวมไพร์ก็จะมีเท่านี้นะครับนะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดที่ผมแนะนำนะครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปลงดันกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็จะมีมอนมาต่อยเรานะครับ เราก็จัดการไปนะ ก็ในด่านนี้นะครับ เราจะมีโอกาสได้กิน baby แล้วก็ซากศพด้วยนะครับนะ มันก็จะสุ่มๆไปนะครับ เราก็จัดการในพวกนี้ไป เฟิบ แล้วก็ลงมาครับ มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ เราไม่สนใจนะ แล้วก็ดูดเลือดครับ แค่นี้จบนะอ้าว กูได้กิน baby ด้วย โอ้โห แต่ละรอบมันก็จะสุ่มๆไปนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเราได้ Charged Arrow เนี่ย เราจะได้ 2 อันขึ้นไปนะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป take 2 มาละนะครับ อ่ะผมใช้เป็น Arrow Smith นะครับผมแยกล่างไป แล้วก็ลงไปเลยครับ แล้วก็ตี ปึ๊บโอ้ได้4 Charged Arrow เลยนะครับเนี่ยผมบอกแล้วนะครับว่าเราจะได้2อันขึ้นไปนะ ก็สำหรับใครอยากฟาร์ม Charged Arrow ให้ได้เยอะๆเนี่ยเราก็มาฟาร์มจุดนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับก็สมควรกับแก่เวลาแล้วคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ